สวัสดีครับ พบกับรายการเจาะข่าวเศรษฐกิจกับวันจุลภาคนะครับ วันนี้รายการเราจะมาเจาะประเด็นเรื่องข่าวเศรษฐกิจในภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อนะครับ วันนี้ผู้จะมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยปัญหาในเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะครับ และมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ ท่านผู้นี้เป็นอาจารย์ประจำวิชาภาคเศรษฐศาสตร์นะครับ ท่านคือศาสตราจารย์ดรมหาภาคใหญ่ยิ่งนะครับก่อนอื่นก็จะมาพูดถึงเรื่องชื่อของท่านนะครับ มีปัญหามากเลยนะครับชื่อของท่านเนี่ย ก่อนอื่นนะครับก็จะมารู้จักกับความหมายของคำว่าเงินเฟ้อเงินฝืดนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ว่าเงินเฟ้อเงินฝืดที่แท้จริงเป็นไงนะครับ ขอเชิญท่านศาสตราจารย์อธิบายนะครับ
ครับเงินสำหรับเงินเฟ้อนะครับเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ระดับราคาและบริการโดยทั่วไปเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
หรือเป็นภาวะที่หน่วยเงิน ลดลงไปเรื่อยๆเป็นเหตุให้เงินจำนวนเดียวกันนี้ไม่สามารถซื้อสินค้าและบริการ ในจำนวนเดียวกันได้หรืออาจกล่าวได้ว่าปริมาณเงินมากกว่าปริมาณสินค้านั่นเองครับส่วนเงินฝืด
ครับ
เป็นภาวะที่ระดับสินค้าและบริการลดลงเรื่อยๆแม้สินค้ามีราราคาถูกแต่ ก็ขายไม่ออกเพราะประชาชนยากจนไม่มีเงินซื้อเมื่อเกิดสภาวะนี้จะมีจะไม่มีใครอยากลงทุนแล้วสินค้าที่ผลิต ก็ขายไม่ออกกรรมกรก็จะว่างงานเป็นจำนวนมากครับ
ครับแล้วภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดนะครับ มันจะเกิดปัญหาอะไรแล้วเกิดขึ้นอย่างไรกับใครบ้างครับ
ครับสำหรับเงินภาวะเงินฝืดนะครับเกิดจากสาเหตุบางประการนะครับคือการขาดแคลนเงินทุนหรือเงินออมทำให้อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นทำให้การกู้ยืมลดลด ทำให้การกู้ยืมการลงทุนลดน้อยลงการผลิตลดน้อยลงจึงมีการจ้างงานลดลดระดับลงรายได้ของประชาชนก็ลดตามไปด้วยทำให้ภาวะการซื้อขายชะลอตัวส่วนประการที่สองนะครับมีการส่ง เงินทุนออกต่างประเทศมากเกินไปทั้งโดยถูกต้อง ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายระยะยาวในระยะยาวติดต่อกันจึงเป็นเหตุให้สูญเสียเงินตราต่างประเทศ ไปจำนวนมากและเกิดผลกระทบทำให้ เงินลงทุนน้อยลงภาวะดอกเบี้ยจึงสูงขึ้นครับ
ครับอ่าแล้วมันจะส่งผล ยังไม่จบ นี่คือมุกใช่ไหม
ส่วนภาวะเงินเฟ้อนะครับเกิดจากต้นทุนสินค้าเพิ่มทำให้ผู้ผลิตปรับราคาสินค้าขึ้นสาเหตุที่ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอาทิเช่นการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างแรงงานการเกิดวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติการเพิ่มกำไรของผู้ประกอบการการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้านำเข้าซึ่งอาจเพิ่มไปตามภาวะตลาดโลกหรือผลของอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
ประการที่สองนะครับคือความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้น ปริมาณความต้องการสินค้ามากขึ้นทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น หรือที่เรียกว่าแรงดึงทางอุปสงค์ เกิดขึ้นจากระบบเศรษฐกิจมีความต้องการปริมาณสินค้าและบริการมากกว่า ที่อยู่ในขณะนั้น จึงดึงให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้น ทั้งที่การเพิ่มขึ้นของความต้องการสินค้าและบริการอาจมาจากหลายสาเหตุ เช่นการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเงิน การดำเนินนโยบายการคลังของภาครัฐ การเพิ่มขึ้นของอุปสงค์ในต่างประเทศ เช่น เมื่อพนักงานได้รับค่าแรงเพิ่มขึ้น ทำให้การทำให้ค่าใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคมากขึ้น ความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นสาเหตุผลักดันให้เกิดเงินเฟ้อ ภาคการผลิตเมื่อสินค้าราคาดีขึ้น ก็จะเร่งผลิตสินค้ามากมากมาออกจำหน่าย ทำให้ต้องการจ่ายและค่าแรงในรูปของค่าล่วงเวลา ก็จะทำให้รายรายได้ของพนักงานเพิ่มขึ้นอีก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหมุนเป็นวัฏจักรผลักดันให้เกิดภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่ในที่สุด เมื่อถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นเรื่อยๆ ราคาสินค้าก็จะสูงขึ้น ทำให้เกิดการในยุคของข้าวยากหมากแพงครับ
ครับจบหรือยังครับ
จบแล้วครับ
อ๋อ <laughs> แล้วมันจะส่งผลทางเศรษฐกิจต่อประชาชนอย่างไรครับ
ครับส่วนส่วนการส่งผลทางผลกระทบของภาวะเงินฝืดผลผลกระทบต่อประชาชนซึ่งเกิดขึ้นในเรื่องของรายได้ที่มีอยู่กล่าวคือภาวะเงินฝืดทำให้มีอำนาจซื้อมากขึ้น ผู้ที่ได้รับประโยชน์คือผู้มีรายได้ประจำและเจ้าหน้าที่ เดี๋ยว อ่านผิด ผู้มีรายได้ประจำและเจ้าหนี้ส่วนผู้เสียประโยชน์ก็คือผู้มีรายได้จากกำไรและลูกหนี้ ส่วนผลกระทบต่อเศรษฐกิจซึ่งเกิดขึ้นในลักษณะภาวะการลงทุนการผลิตที่ลดลง เกิดการว่างงานทำให้ประชาชาติขาดประชาชนขาดรายได้อำนาจซื้อตกลงต่ำลงสินค้าจะตก ตกค้างอยู่ในคลังสินค้าอย่างมากกำไรธุรกิจลดน้อยลงหรือภาวะการขาดทุนอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ ส่วนภาวะเงินเฟ้อ ผลกระทบจากของภาวะเงินเฟ้อนะครับ ประการแรก ผลกระทบต่อความต้องการถือเงิน ภาวะเงินเฟ้อทำให้ค่าของเงินลดลง เพราะเมื่อราคาสินค้าแพงขึ้น เงินเท่าเดิมจะซื้อของได้น้อยลง ความต้องการถือเงินจะขึ้นอยู่กับการคาดคะเนของราคาสินค้าหรือค่าของเงินด้วย ค่าของเงินยิ่งต่ำ คนจะยิ่งพยายามถือเงินให้น้อยลง โดยจะมีการใช้จ่ายสินค้าและบริการมากขึ้น ผลกระทบต่อรัฐบาลนะครับ ส่วนมากรัฐบาลมักจะได้รับประโยชน์จากภาวะเงินเฟ้อ คือภาวะเงินเฟ้อจะทำให้ประชาชนมีรายได้เป็นตัวเงินเพิ่มขึ้น ถ้ารัฐเก็บภาษีในอัตราก้าวหน้า ก็จะเก็บภาษีได้มากขึ้น มีรายได้มากขึ้น ส่วนทางด้านรายจ่ายของรัฐนั้น ถ้าเป็นจำนวนคงที่เช่นเงินเดือน บำนาญ หรือเงินสงเคราะห์ต่างๆ รัฐจะได้ประโยชน์เพราะเงินนั้นมีค่าน้อยลง ส่วนกระส่วนผลที่มีต่อการกระจายรายได้นะครับ เมื่อเกิดเงินเฟ้อจะทำให้การเปลี่ยนแปลงในการกระจายรายได้ของบุคคล เช่น หนึ่ง มีรายได้จำนวนเงินคงที่ ตายตัวหรือรายได้ประจำเสียเปรียบเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆสูงขึ้น เนื่องจากสินค้าแพงขึ้น แต่รายได้ที่เป็นตัวเงินยังคงเดิมหรือเพิ่มขึ้นน้อยกว่าอัตราเฟ้อ เช่นข้าราชการ ผู้มีรายได้จากบำนาญในขณะที่ผู้มีรายได้จากกำไร หรือผู้มีรายได้จากที่เป็นตัวเงินเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เช่นพ่อค้าธุรกิจมักจะได้ประโยชน์เพราะสามารถซื้อขึ้นราคาสินค้าให้สูงขึ้นตามต้นทุนการผลิต หรืออาจขึ้นราคาไปมากกว่าต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นทำให้กำไรมากขึ้นครับ
ครับ
ส่วนประการที่สองคือลูกหนี้ อะไรส่วนประการที่สองคือลูกหนี้จะได้จะได้เปรียบในขณะที่เจ้าหนี้เสียเปรียบเนื่องจากเงินที่นำไปชำระหนี้นั้น มีอำนาจซื้อขายลดลง เนื่องจากค่าของเงินลดต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะราคาสินค้าสูงขึ้น ประการที่สามคือผู้ถือผู้ถือทรัพย์สินที่เป็นตัวเงินแน่นอน เช่นเงินสดเงินฝากประจำหุ้นกู้จะเสียเปรียบเพราะเงินลดค่าลงในขณะที่ผู้ถือทรัพย์สินมีราคาไม่แน่นอน มักจะได้เปรียบเพราะราคาของทรัพย์สินมักจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นที่ดินอาหาร
ครับ
เครื่องมือเครื่องจักรกักแล้วก็กักตุนสินค้าจะได้เห็นจะเห็นได้ว่าภาวะเงินเฟ้อจะทำให้การกระจายรายได้เป็นไปอย่างไม่ยุติธรรมมากขึ้น
ครับ
เพราะคนรวยจะยิ่งรวยขึ้น เช่นพ่อค้าลูกผู้ผลิตนักธุรกิจนายทุน ในขณะที่คนจนยิ่งจนมากขึ้น เช่นลูกจ้างกรรมกรข้าราชการ ซึ่งถ้าหากผู้มีรายได้ประจำเหล่านี้ได้รับความเดือดร้อน เพราะค่าครองชีพสูงก็อาจดิ้นรนเรียกร้องค่าแรงงานเงินเดือนให้สูงขึ้น ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้น ต้นทุนการผลิตจึงสูงขึ้นทำให้ต้องตั้งราคาสินค้าสูงขึ้นไปกว่าเดิม ภาวะเงินเฟ้อก็จะแลกจะแรงยิ่งขึ้นและลูกจ้างเองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเดือดร้อนจากภาวะเงินเฟ้อได้ครับ
ครับ <coughs> ผมว่าท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจบ้างแล้วนะครับแล้วปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับเราจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรครับกับปัญหาเหล่านี้
ส่วนการแก้ไขภาวะ ส่วนการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อนะครับ เมื่อเกิดเงินเฟ้อขึ้นไม่ว่าด้วยสาเหตุใดตามอุปสงค์รวมในประเทศสูงขึ้น ดังนั้นการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อจะต้องทำโดยการพยายามลดอุปสงค์ รวมคือลดค่าใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการให้น้อยลง ซึ่งรัฐมีวิธีการเครื่องมือที่นำไปใช้นโยบายการเงิน เช่น นโยบายทางการเงินต้องใช้แบบหดตัว คือลดปริมาณเงินโดยการออกพันธบัตรเพื่อชักจูงให้ประชาชนหันมาสนใจการออมมากขึ้น กำหนดนโยบายเรื่องอัตราดอกเบี้ยฝากและอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ โดยขอร่วมมือจากไปยังธนาคารพาณิชย์ หรือจะกำหนดอัตราเงินสำรองตามกฎหมายมากขึ้น ทำให้ทำธนาคารพาณิชย์ สำรองเงินมากขึ้น เงินที่สามารถปล่อยกู้จำนวนน้อยลง ซึ่งจะทำให้เงินกู้ของภาคธุรกิจที่นำมาขยาย กิจการทำได้ยากขึ้น ขายพันธบัตรรัฐบาลมากขึ้นและพันธบัตรรัฐบาลน้อยลง เพื่อลดปริมาณการใช้เงินครับ
ครับ
ส่วนภาวะเงินเฟ้อก็คือทำตรงข้ามกับภาวะเงินฝืดครับ เดี๋ยวนะเหนื่อยตาวะอ่ะต่อ
ครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็มาถึงช่วงท้ายนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็จะได้แง่คิดดีๆที่ท่านศาสตราจารย์มอบให้นะครับ ก็ขอให้ศาสตราจารย์ทิ้งท้ายรายการไปสักหน่อยครับ
ครับครับถึงแม้เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดียังไง ถ้าเราสามารถนำแนวคิดต่างๆ เช่น แนวคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดำรงชีวิต เราก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์นั้นไปได้ร่วมกับการวางแผนในการใช้เงิน การใช้ชีวิตในประจำวัน และสิ่งต่างๆ ให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ตามเศรษฐกิจนั้นๆไปได้ เราก็สามารถอยู่ได้อย่างอย่างราบรื่น และมีความสุขภายในเศรษฐกิจแบบนั้นๆได้ครับ
สำหรับวันนี้รายการเจาะประเด็นเศรษฐกิจก็จบลงไปด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามชมรายการเจาะประเด็นเศรษฐกิจกับบอลจุลภาคได้ใหม่ในเวลาตีสามครึ่งนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงจันทร์เฮ้ย วันจันทร์ถึงศุกร์เฮ้ย ถูกแล้ว
เออ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมรายการของเรา สวัสดีครับ
Okay, Coconut Man, Moonhead, and P. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the
ไม่ใช่ออกมานะออกแล้ว
Cha-ching, cha-ching, ain't about.
ขายเบอร์